ชาวเขมรกล่าว การรักษาพยาบาลในไทยดีกว่ากัมพูชาหลายเท่า แพทย์ไทยมีจรรยาบรรณและความสามารถ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีความคิดเห็นชาวกัมพูชามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ เมื่อเพจ The Cambodia Morning Post ได้โพสต์ข้อความตัดพ้อว่า ประชาชนชาวกัมพูชาใช้เงินรักษาพยาบาลในไทยทุกปีไม่ต่ำกว่าล้านดอลลาร์ เห็นได้ชัดจากในภาพนี้ประชาชนกัมพูชา เข้าตรวจรักษาสุขภาพในประเทศไทย และยังไม่รวมประชาชนตามชายแดนที่เข้ารับการรักษาในจังหวัดอื่นๆของประเทศเพื่อนบ้านด้วย ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ มีชาวกัมพูชาเนี่ยมาแสดงความคิดเห็น และแชร์มุมมองต่างๆมากมายนะครับ บางคนก็เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างแพทย์ชาวไทยกับกัมพูชา และบางคนนะครับก็มาแชร์ประสบการณ์การรักษาพยาบาลในไทยนะครับ อย่างเช่นท่านนี้นะครับ มากล่าวไว้ว่า สิ่งที่หมอกัมพูชาจำนวนมากไม่มีเหมือนไทยและเวียดนามคือจริยธรรม ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า แพทย์ได้รับการฝึกอบรม มีทักษะมีความสามารถเชื่อถือได้ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า เพราะผู้คนไม่เชื่อในทางการแพทย์กัมพูชา โดยท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า การแพทย์ในกัมพูชาไม่สนชีวิตคนไข้ เขาสนใจแต่เงิน เพราะเขาไปเรียนมาจากต่างประเทศ เสียเงินเยอะเลยหาเงินมาชดใช้ ซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าฉันเป็นล่ามประจำที่โรงพยาบาลกรุงเทพ รู้จักความเป็นอยู่ของชาวกัมพูชาดี โดยท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ราคาสมเหตุสมผลบริการดี มีจริยธรรมสูงจึงให้ความมั่นใจได้ เท่านี้จริงๆ และท่านนี้ครับมากล่าวว่าให้เงินเท่าเดิมเหมือนกับที่กัมพูชา แต่บริการดีกว่า หมอก็มีจรรยาบรรณที่แตกต่างจากหมอในกัมพูชาบางคน แล้วก็ท่านนี้ครับมากล่าวว่ากัมพูชาแย่ในทุกเรื่อง ผู้คนกำลังอดอยาก โดยท่านต่อมาครับมากล่าวว่า สนับสนุนให้ชาวกัมพูชาไปรักษาที่ไทย ต่อไปครับ ใครสามารถอธิบายการแพทย์ของกัมพูชาในเรื่องดังกล่าวได้ไหม โดยท่านต่อมาครับก็มาชื่นชมนะครับ บริการดี แพทย์มีจรรยาบรรณ ต่อไปครับ พวกเขารู้วิธีการตลาดมีความเป็นมืออาชีพและมีจริยธรรม ดังนั้นประเทศของพวกเขาจึงสร้างรายได้ในทุกอย่างได้ ต่อไปครับ หมอในกัมพูชาบางคนกินแต่เงิน แต่โรคที่รักษาไม่เห็นจะหายเลย โดยท่านนี้ครับก็กล่าวว่าแค่นี้ก็รู้แล้วว่าภาคการแพทย์ของกัมพูชาเป็นอย่างไร ต่อไปครับ หมดความไว้วางใจแพทย์ในกัมพูชาไปนานแล้ว ต่อไปครับ ไปซื้อยากินไม่หาย ก็ไปซื้อมากินอีก เงินเข้าแพทย์ตลอด โดยท่านต่อมาครับมากล่าวว่า โรงพยาบาลไทยบริการดีราคาไม่แพง ซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าลูกชาย ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ พาลูกไปตรวจที่ไทยเพียง หนึ่งพัน บาท ราคาถูกมาก เมื่อพาลูกไปที่กัมพูชาต้องจ่ายเงินหลายร้อยเหรียญเลย ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่า โรงพยาบาลในกัมพูชาของเรา ขาดความรู้ความสามารถ ต่อไปครับ โรงพยาบาลในกัมพูชาเห็นแก่เงิน ขาดศีลธรรม ความรู้และความเป็นมืออาชีพ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ไม่ใช่เป็นการดูถูกหมอเขมรนะ แต่ต้องดูว่าโรคไหนต้องอาศัยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพราะถ้ามาเมืองไทยพวกเขาดูแลดีกว่า อย่าสงสัยเลยว่าทำไม ผู้คนต้องไปต่างประเทศ ต่อไปครับ ไม่ต้องไปถึงระดับไทย หมอเวียดนามเก่งกว่าเรา ทั้งเรื่องจริยธรรม ความเป็นมืออาชีพและสุขอนามัย ต่อไปครับ แพทย์ดูแลคนไข้วินิจฉัย ตรวจชัดเจน จึงกล้าฉีดยาและรักษาก่อนจ่ายเงิน ต่อไปครับ มีหมอที่เก่งมากและซื่อสัตย์ด้วย ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าฉันเป็นล่ามที่กรุงเทพและพบเจออะไรมากมาย และรู้ถึงความรู้สึกของพี่น้องชาวกัมพูชาของเราดี ให้เปิดหูเปิดตาดูเพื่อนบ้านบ้าง ต่อไปครับ ตาของฉันตรวจพบมะเร็งลำไส้ระยะที่สอง จึงไปโรงพยาบาลที่พนมเปญ คุณหมอบอกว่ามีความหวังที่จะรอดเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตัดสินใจมาไทย โรงพยาบาลในอุบล คุณหมอดูแลอย่างดีและบอกว่าโอกาสหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลังจากเมนี้ครับมีคนมาตอบกลับว่าราคาไม่แพง ดูแลคนไข้ดีด้วย ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับ สิ่งที่แพทย์กัมพูชาจำนวนมาก ไม่มีเหมือนไทยและเวียดนามคือจริยธรรม ความคิดเห็นต่อไปครับ อิจฉาคนไทยเกิดมาไม่กังวลเรื่องป่วย ปัญหาของชาติ เรื่องงาน แม้แต่หมอเขมร ก็ไปหาหมอที่เมืองไทยตอนเจ็บป่วยเลย ต่อไปครับ ประเทศกัมพูชาทุจริต การศึกษาตกต่ำ ไร้ความสามารถทุกด้าน โดยท่านต่อมาครับมากล่าวว่าถ้าไม่หมอเขมร ไม่เก่งเท่าหมอประเทศอื่น ชาวเขมรต้องใช้เงินไปประเทศเพื่อนบ้าน รักษาโรคไปเท่าไหร่แล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ ในฐานะฉันเป็นแพทย์ชาวกัมพูชา อยากจะบอกว่า แพทย์บางคนขาดศีลธรรม แพทย์บางคนทำงานด้วยอารมณ์ร้อน แพทย์บางคนสั่งยาคนไข้ที่ไม่เพียงพอ แพทย์แค่สอบถามอาการ ไม่ถามประวัติคนไข้ ไม่วัดความดันโลหิตด้วยซ้ำ สงสารคนไข้กินยาตลอดแต่โรคไม่หายสักที ความคิดเห็นต่อไปครับ สามีของฉันเกือบหัวใจวายเนื่องจากการดมยาสลบเกินขนาด และต้องเข้ารับการผ่าตัดและได้รับแจ้งว่ามีการหัวใจวาย ทั้งที่ไม่เคยมีอาการหัวใจวายมาก่อน ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่า เช่นเดียวกับสินค้าถ้าคุณภาพไม่ดีก็จะไปใช้บริการอีกที่หนึ่ง ต่อไปครับ ฉันคลอดลูกที่ประเทศไทย พวกเขาดูแลฉันอย่างใกล้ชิด และลูกของฉันก็ได้รับสัญชาติไทยด้วย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าคนเฒ่าคนแก่ ในชนบทยังบอกเสมอว่าพยายามหาเงินให้ลูกเรียนแพทย์ เพราะหมอทำเงินได้มากมายจากการขายยา ซึ่งมันตรงกันข้ามกับจรรยาบรรณวิชาชีพแพทย์ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวกัมพูชาท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า โรงพยาบาลในกัมพูชาได้รับเงินหลายล้านดอลลาร์ แต่ประสิทธิภาพการรักษาต่ำครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับความคิดเห็นชาวกัมพูชานะครับ ต่อการรักษาทางการแพทย์ในเมืองไทยนะครับ ก็เป็นอย่างไรบ้างครับ สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ